สาว แสนงามตามบำเรอ ชื่อของเธอ อมิตดา ฟ้าสะเทือน วันปีเดือนเคลื่อนคล้อยผ่าน อมิตดาปรนนิบัติดูแลพราหมณ์แก่ชูชกอย่างมิขาดตกบกพร่อง จนเป็นที่อิจฉาของหนุ่มพราหมณ์บ้านอื่น ทั้งเหล่าเมียพราหมณ์ยังพากันออกมารุมทำร้ายด้วยความอิจฉาริษยา ความงามและความดีของนาง
ปิกไป เหมือน ข้างหลังก็เหมือน โบแมน เนี่ยยืนสะพายกระเป๋าหลายๆสีอยู่ หรือว่าโบแมน
โอ้ย น้องอมิตดานี่ก็สวยสวยนะ แถมยังนิสัยดี
หรือว่าแมน
โอ้ยเมียข้าน่ะไม่ได้ครึ่งของนางเลย ให้ตายสิเอา
ว่าไงนะไอ้แก่ใครสวยใครไม่ได้ครึ่งฮะ
เปล่า ไม่มี ไม่มีใครพูดอะไร อ้าวไม่มีใครอะไรหรอก เราพูดถึงน้องอมิตดากันอยู่จ้า
นางอมิตดาอีกแล้ว อะไรอะไรก็นางอมิตดา ไอ้แก่ มึงตาย
โอ้ยโอ้ยอย่า ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
อยากได้เมียแบบนี้ตายแล้วไปเกิดใหม่ดีไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย
พวกเมียพราหมณ์บ้านอื่น พากันริษยาอิจฉานางอมิตดาอย่างมาก เหตุด้วยพราหมณ์ทั้งหมู่บ้าน ต่างชื่นชม นางอมิตดา อยู่ทุกวันมิว่างเว้น จนเหล่าเมียพราหมณ์มารุมแกล้ง รุมด่าอมิตดาให้อับอาย
อ้าวเป็นอะไรจ๊ะอมิตดาคนสวยของพี่ชู
น้องไม่ไปตักน้ำแล้วนะพี่ชูชก ชาวบ้านมารุมด่าว่าน้อง
เอา น้องไม่ไปตักแล้วใครจะตักล่ะจ๊ะพี่ชูเหรอ โอ้ยพี่ชูไม่ไหวนะ พี่ชูน่ะแก่แล้ว
พี่ก็ไปขอลูกของพระเวสสันดรมารับใช้สิ น้องได้ข่าวมาว่าท่านให้ทานทุกอย่างไปนะคะพี่นะ นะ
อ้อนอย่างนี้ก็จัดไปสิคนสวยของพี่
นางถูกว่าเช้าค่ำล้วนคำเหยียด ดังเสนียดใครเห็นเป็นด่างหลาย จึงไม่กล้าพบปะแสนระคาย นั่งฟูมฟายน้ำตาพรากตรากระทม แต่ชูชกกลับมาหลังภารกิจ ถามอมิตดา ยายคืนคม นางจึงเล่าหยิบยกที่อกตรม พวกแม่บ้านระดมแขวะถมวจี อยากให้พี่เดินทางสู่วงกต หาทรงยศเวสสันดร วรฤษี ขอลูกท่านทั้งสองคนมาให้ที เป็นทาสีของเมียไม่เสียเงิน แต่เท่าอ้อนตั้งเดือนกว่าจะถึง เมียแกล้งบึ้งจะทิ้งขว้างยอมห่างเหิน ไม่มีทาสไม่มีฉัน แยกกันเดิน แซงทำเมินฝ่ายตะเท่าเข้าง้องอ
ด้วยความรักความห่วงเมียจนหน้ามืดตามัว ไม่กลัวตาย เฒ่าชูชกจึงออกเดินทางไปยังเขาวงกตในทันใด
ขอขอบคุณอำเภอเสลภูมิ ส่วนราชการพ่อค้าประชาชนในเขตอำเภอเสลภูมิและอำเภอจตุรัสครับ
For the procession processed by Chuchok, he thanks for the actors and sponsors, Seraphum District, your support, cooperation and joining the procession.
ค่ะนั่นคือกัณฑ์ที่ 5 ชื่อกัณฑ์ชูชกนะคะที่เป็นอีกหนึ่งกัณฑ์ที่หลายท่านรู้จักนะคะ พราหมณ์เฒ่าครับผู้มีเมียสวย และก็จะต้องไปขอบุตรนะฮะเพื่อจากพระเวสสันดรซึ่งจะเป็นที่มาของกัณฑ์ที่ 6 ต่อไปค่ะ
บัดนี้ มาจะกล่าวบอนบันกันไงจุลพล เป็นกุศลผลบุญเหตุประเพณีเขา บัดนี้แล้วสู้สุขสักไม่กระเท่าเข้าป่ามาถึง เจตบุตรพันเห็นแม่นนั่นเป็นไผเจ้า ยาสิวังมาเขาหาองค์พระเวทเพื่อนเต่าบ้าน